หนุ่มศรรามเคลียร์ชัด เหตุลาออกฟ้าผ่าพิธีกรรายการทำเอาหลายคนคาใจถึงสาเหตุการลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการถามสุดซอย Weekend ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ของพระเอกดังหนุ่มศรรามแบบกลางคัน ทั้งที่เพิ่งจะเริ่มทำหน้าที่พิธีกรได้เพียงไม่ถึงเดือน จนชาวเน็ตสงสัยเป็นเพราะอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ไปโผล่สัมภาษณ์เกี่ยวกับหนุ่มศรราม เรื่องหนี้สิน และเรื่องการเลี้ยงดูลูกสาวน้องวีจิหรือเปล่าล่าสุดหนุ่มศรรามเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่าสาเหตุที่ออกจากรายการถามสุดซอย Weekend เนื่องจากละครที่ on air อยู่ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเพิ่งปิดกล้องไปได้ไม่นาน แถมยังมีละครอีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายทำไป on air ไป อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งรับงานพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม จึงต้องเคลียร์คิวเพื่อไปโปรโมทสินค้าและออกงานอีเวนต์ตามสัญญาที่ตกลงไว้ นอกจากนี้ยังมีงานคอนเสิร์ตอีกทำให้ไม่ค่อยมีเวลากับการทำงานพิธีกรรายการอย่างเต็มที่ จึงตัดสินใจลาออกในที่สุด ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับอดีตภรรยาติ๊กไปออกรายการเดียวกัน แล้วพูดถึงเรื่องราวในครอบครัว เพราะส่วนตัวไม่ก้าวก่ายเรื่องการทำงานของอีกฝ่ายอยู่แล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ